เชื้อแป้งในขนมปัง อุปมานี้เป็นของพื้นๆและง่ายๆที่ผู้ฟังทุกคนเข้าใจอย่างดี เพราะยังเป็นอาหารหลักของชาวยิวและเป็นหน้าที่ของแม่บ้านที่จะต้องเตรียมทำขนมปัง ก่อนอื่นเขาคลุกแป้งกับน้ำหรือนมและก็จะใส่เชื้อลงไปเล็กน้อย จากนั้นเขาก็บดและคลุกจนกระทั่งเป็นก้อนจนกระทั่งใช้การได้ บางครั้งในกรณีเร่งรีบแม่บ้านอาจจะทำขนมปังโดยไม่ใส่เชื้อก็มี แต่รสชาติจะไม่อร่อยแข็งและแห้ง โมเสสได้บัญญัติให้ชาวยิวกินขนมปังไม่มีเชื้อระหว่างฉลองเทศกาลปัสกาตลอด1 อาทิตย์ เพื่อเตือนพวกเขาให้ระลึกถึงความยากลำบากและการเป็นทาสเมื่อครั้งที่พวกเขาอยู่ในประเทศอียิปต์ ทุกคนรู้ว่าเชื้อแป้งเพียงเล็กน้อยสามารถบันดาลให้แป้งฟูขึ้นและใหญ่ขึ้น และยังทำให้ขนมปังมีรสชาติดียิ่งขึ้นอร่อยและนิ่ม เมื่อพระเยซูตรัสว่าอาณาจักรของพระเจ้าเปรียบเหมือนเชื้อแป้ง พวกเขาเข้าใจการเปรียบเทียบทันที